นฤบดินทร์ ป่าสุภชัย เจอแซะลูกนี้บอลปิ้นมาเอาแล้วครับเข้าทางของทางบียูได้สวนกลับมีอยู่สามคนแต่สามคนยังครองบอลเหนียวครับปกเก้าให้ต่อมาเฮเบตตี้เฮเบตตี้ดึงเราเล่นจังหวะนี้เข้าซ้ายใส่โอ้โห
โอ้โห
เรียบร้อยครับ สองศูนย์ ปัดไม่พ้นครับโดยเฮเบตตี้เฟอร์นันเดสครับหนีแล้วครับบียู
โอ้โหยิงต้องบอกว่าแรงระเบิดเลยครับโอ้โหเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส ซ้ายลูกนี้เข้าจังหวะพอดีครับแล้วอัดเต็มข้อหายไปเลยครับเอาไม่อยู่แล้วครับทางศิวรักษ์เทศสูงเนินครับจังหวะยิงของเฮเบอร์ตี้ครับสองต่อศูนย์แล้วครับโอ้โห บอลน้อยจังหวะมากนะครับที่โต้ขึ้นมาของทางแบงค็อกยูไนเต็ด แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมาได้ประตูขึ้นกันมาสองคนนะครับ แล้วชนตรงนี้เนี่ยได้เปรียบ โอ้โหทำให้บอลเนี่ยมันไหลแล้วก็กลายว่าเหมือนไปแต่งเลยครับ ชนได้เปรียบมากนะครับเฮเบอร์ตี้ตรงนี้ แล้วเนี่ยครับได้มีเวลาชาร์จแล้วยิงอัดเสาแรกนี่ยังไงก็พลาดยากครับทางเฮเบอร์ตี้ เนี่ยครับ ชนบอลมาตรงนี้เนี่ยปะทะชนะมาครับโอ้โหแล้วยิงอัดเสาแรกเอาไม่อยู่นะครับทางศิวรักษ์ ประตูที่สามของเขาแล้วครับในฤดูกาลนี้ครับเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส สองต่อศูนย์ครับที่แบงคอกเองค่อนข้างจะได้เปรียบมากนะครับกับเวลาที่เหลือด้วย แล้วก็สกอร์ที่นำอยู่